เป็นสไตล์แบบสีขาว เน้นเป็นโทนสีขาวเลยนะครับ ซึ่งรั้วก็จะเป็นสีขาวคุณผู้ชม ประตูบ้านก็เป็นสีขาว ที่สำคัญก็คือคุณลูกค้าทำกันสาดกับเรานะครับ เวลาฝนตกหนักๆคุณผู้ชม ฝนเนี่ยอาจจะสาดเข้ามาบ้างนะครับ แต่ก็เป็นแค่เม็ดฝนไม่ได้เป็นมวลน้ำเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็จะช่วยเรื่อง ป้องกันฝนได้ดีระดับหนึ่งเลย หลังคาเนี่ยนะครับเกินออกมาจากรั้วบ้านเนี่ยแสดงว่าลุกล้ำพื้นที่สาธารณะนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ทำ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่บ้านส่วนตัวทุ่งมังกรซอยเจ็ดหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
เราเนี่ยจะพามาดูงานนะครับ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่คุณลูกค้าเนี่ยนะครับเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เนาะก็เป็นบ้านที่เขาอ่าสร้างแล้วแล้วก็ทำทำการต่อเติมกับเรานะครับ ก็คือเป็นสไตล์แบบสีขาว เน้นเป็นโทนสีขาวเลยนะครับ ซึ่งรั้วก็จะเป็นสีขาวคุณผู้ชม ประตูบ้านก็เป็นสีขาว ที่สำคัญก็คือคุณลูกค้าทำกันสาดกับเรานะครับกันสาดที่อยู่ด้านหลังของผมนี้ จะเป็นกันสาดลักษณะแขนค้ำเนาะเราจะใช้แขนค้ำแผงทั้งหมด สาม จุด แล้วก็ต้องบอกว่าจะเป็นหลังคาไซส์ L จะใช้เหล็กนะครับขนาดหกคูณสองเนี่ยวิ่งรอบด้านเลย แล้วก็จะซ่อนแผ่นอยู่ด้านในนะครับ แบบนี้จะดูแบบเป็นมินิมอลดูไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็สามารถคุมหน้าเหล็กแล้วก็คุมรางน้ำซ่อนรางน้ำได้ทั้งหมดเลยนะครับ หน้างานนี้นะครับเราเลือกใช้เป็นสีขาวคุมโทนทั้งหมดนะครับ รวมถึงแผ่นที่มุงด้วยนะครับ แผ่นที่มุงเนี่ยจะเป็นแผ่นไวนิลก็คือเจ้าตัวไวนิลเนี่ยก็เป็นสีขาวอยู่แล้วเนาะหน้างานของเราเนี่ยจะทำการ ทำขนาดนะครับ ต้องบอกว่าทำขนาดเท่ากับด้านหน้าตัดของตัวบ้านเลย ก็คือเต็มหน้าตัดของตัวบ้านเลย เดี๋ยวตากล้องลองเดินถอยไปนิดนึงให้คุณผู้ชมได้เห็นหน่อยว่าเนี่ยนะครับสุดตัวบ้านฝั่งนี้กับสุดตัวบ้านฝั่งนี้ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยคุณลูกค้าจะทำการต่อเติมประเภทนี้นะก็คือตัวบ้านขนาดเท่าไหร่ก็ทำการทำหลังคาเท่านั้นเลยนะครับ แต่จะมีบางหลังนะครับที่ทำเลยออกจากตัวบ้านไปก็มีเหมือนกัน เพราะว่า เจ้าของบ้านบางท่านนะครับ ต้องการพื้นที่หลังคาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ หรือทำรอบเลยก็มีนะครับ แล้วก็มาจบมุมด้วยสันตะเข้แบบนี้ก็ได้ เช่นเดียวกันเนาะทีนี้หน้างานนี้คุณผู้ชมเป็นหลังคากันสาดนะครับ บางท่านอยากจะทราบแล้วว่ายื่นออกจากตัวบ้านมาเท่าไหร่ ในการที่ออกจากตัวบ้านมาโดยส่วนมากแล้วนะครับ อันนี้คือตัวบ้าน ต้องบอกก่อนนี่คือตัวบ้านเนาะ จะยื่นออกจากตัวบ้านมาโดยส่วนมากแล้ว ผมให้ที่ประมาณเมตรห้าสิบกำลังดีนะครับเมตรห้าสิบเนี่ยถ้าคุณอยากทำแบบกันสาดแบบเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่จะป้องกันฝนป้องกันแดดเนาะก็ยื่นมาสักระยะเมตรห้าสิบซึ่งระยะเมตรห้าสิบเนี่ยมันไม่ได้กว้างจนเกินไป หรือไม่ได้น้อยจนเกินไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณอยากจะยืดออกมานะครับให้เต็มที่เลยก็สามารถยื่นได้แต่ห้ามเกินรั้วนะครับอันนี้คือรั้วบ้านรั้วบ้านเนี่ยโดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะทำรั้วบ้านเสมอกับหมุดเขตที่ดินนะไม่ว่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็แล้วแต่จะมีหมุดเขตที่ดินอยู่บริเวณหน้าบ้านดังนั้นเนี่ยถ้าคุณทำหลังคาเนี่ยนะครับเกินออกมาจากรั้วบ้านเนี่ยแสดงว่าลุกล้ำพื้นที่สาธารณะนะครับอันนี้ไม่แนะนำให้ทำแต่ถ้าบางท่านนะครับ <laughs> บอกว่าบางท่านมี power หน่อยนะครับก็คือคนในซอยรู้จักกันหมดและคนในซอยเนี่ยเขาก็ทำล้ำมากันหมดนะครับอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้านะครับคุณลูกค้าจะเซ็นยินยอมให้เราทำเราก็สามารถทำให้ได้แต่ยังไงก็แล้วแต่เรายืนยันคำเดิมนะครับถ้าไม่เกินจะดีที่สุดและเราก็ไม่อยากให้เกินด้วยเนาะอันนี้นะครับไม่ว่าคุณจะคุณลูกค้าจะยื่นมาเสมอรั้วถูกกฎหมายหรือจะเลยรั้วนะครับเราก็คิดพื้นที่เป็นตารางเมตรต่อตารางเมตรนะครับยิ่งยื่นเยอะก็พื้นที่ตารางเมตรก็จะเพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณจะยื่นมาแค่นี้ก็คือเมตรห้าสิบนะครับเมตรห้าสิบเนี่ยถามว่าใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างก็ต้องบอกเลยว่ายกตัวอย่างเช่นประตูบ้านของคุณลูกค้าเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมโดยส่วนมากแล้วประตูนี้เนี่ยนะครับเขาจะไม่ค่อยมีบัวนะครับบัวบัวนี่คืออะไรบัวนี่ก็คือขอบปูนนะครับเป็นขอบปูนที่เอาไว้กันเวลาน้ำเนี่ยเวลาฝนเนี่ยสาดไปโดนตัวบ้านเนาะแล้วก็จะไหลลงจากที่สูงลงที่ต่ำใช่ไหมฮะก็จะไหลผ่านตัวบ้านตรงนี้เนี่ยจะช่วยกันน้ำไม่ให้โดนประตูแล้วประตูเนี่ยนะครับก็อายุการใช้งานมันก็จะยาวนานขึ้นมันก็จะไม่รั่วไม่ซึมอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อไม่มีไม่มีคิ้วไม่มีบัวแล้วหลังคาเนี้ยเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับเวลาฝนตกมาเต็มๆนะครับโดนตัวบ้านด้านบนหรือบนหลังคาขึ้นไปน้ำก็จะตกลงหลังคาจากหลังคาก็จะไหลลงมาสู่รางน้ำจากรางน้ำก็ไหลลงพื้นดังนั้นเนี่ยนะครับมวลน้ำที่เป็นก้อนๆหรือแบบคล้ายๆน้ำตกเนี่ยบริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็จะไม่มีเช่นคุณเปิดประตูออกมาตอนฝนตกมันจะไม่มีแบบเม็ดใหญ่ๆที่ไหลจากตัวบ้านผสมกับน้ำฝนลงมาไม่มีนะครับอันนี้จะถูกรินนะครับเข้ารางน้ำทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นท่อระบายคุณสังเกตไหมสีขาวๆเป็นท่อระบาย อ่ะเป็นท่อระบายลงมาแต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นลักษณะของโซ่ระบายรางน้ำตรงนี้ก็จะเกิดความสวยงามเวลาตกมาก็จะเป็นริ้ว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 แล้วก็จะลงสู่พื้นนะครับตรงนี้ไม่ทำให้พื้นผุกร่อนแต่อย่างใดนะครับบางท่านบอกว่าแบบนี้ไม่ดีพื้นมันจะผุมันจะกร่อนนะครับจริงๆแล้วผมก็ใช้มาเป็นปีเหมือนกันที่บ้านผมก็ใช้เหมือนกันนะครับเป็นรูปแมวเนาะก็สามารถใช้ได้ไม่ต้องกังวลใจ ทีนี้เวลาฝนตกหนักๆคุณผู้ชมฝนเนี่ยอาจจะสาดเข้ามาบ้างนะครับแต่ก็เป็นแค่เม็ดฝนไม่ได้เป็นมวลน้ำเนาะดังนั้นเนี่ยก็จะช่วยเรื่อง ป้องกันฝนได้ดีระดับหนึ่งเลย หรือนะครับกันแดด อย่างตรงนี้คุณผู้ชมสังเกตนะว่าคนละสีเลยพื้นเนี่ยตรงเนี้ยเป็นร่มตรงเป็นร่มเงาตรงเนี้ยเป็นแดดนะครับ ดังนั้นเนี่ย จะสังเกตนะว่าชายหลังคาเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ได้กันแดดแบบ ขอบชายหลังคาเลยมันอาจจะล้นมานิดนึงนะคุณผู้ชมนะแต่ก็ยังดีนะครับแดดก็ยังไม่ได้ส่องเข้าไปในตัวบ้าน ตัวบ้านเนี่ยก็ไม่ต้องรับแดดเต็มๆเนาะก็คือเอาง่ายๆเลยต่อให้คุณใส่ผ้าม่านใส่อะไรแล้ว ก็จะช่วยซับแสงระดับหนึ่ง หลังคานี้ก็จะช่วยซับแสงอีกระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของหลังคา หรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมเรื่องของความสวยงามเนาะอ่ะลองไปดูหน้าบ้านอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมถ้าเราออกแบบงานหลังคาเนี่ยให้แมทชิ่งหรือให้เข้ากับตัวบ้านหรือคุม mood คุมโทนเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของตัวบ้านเลยคุณผู้ชมดูสังเกตนะเห็นไหมก็จะแบบ ดูแบบว่าไม่ได้แบบมีอะไรแปลกปลอมยื่นออกมา มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็คือความสวยงามเนาะทีนี้ด้วยที่ว่าการออกแบบการดีไซน์เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูเรื่องวัสดุนะครับ ซึ่งเรื่องวัสดุนะครับ เราเริ่มตั้งแต่โครงหลังคาก่อนโครงหลังคาเนี่ยคุณผู้ชม เราจะใช้เหล็กกล่องเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ขนาดเหล็กนะครับอ่าตรงนี้เหล็กจันทันอ่าเหล็กที่วิ่งทางนี้เนาะเขาเรียกว่าเหล็กจันทันเหล็กจันทันเนี่ยถ้าเป็นโครงไซส์ประมาณนี้เราจะใช้ขนาดสามคูณนิ้วครึ่งด้วยความหนาอยู่ที่สองมิลขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเหล็กจันทัน ระยะห่างจันทันก็คือไม่เกินหนึ่งเมตรเนาะทีนี้ต่อมาคือเหล็กแปเหล็กแปเนี่ยจะวิ่งทางนี้เป็นแปคู่สังเกตนะจะเป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้ววิ่งคู่กันนะครับ เจ้าเหล็กแปนี้เนี่ยนะจะขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้ว ระยะห่างระหว่างคู่อยู่ที่ประมาณเจ็ดเซนนะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อยเนาะแล้วก็ระยะห่างระหว่างชุดนะครับหรือหรือหรือระยะห่างระหว่างแปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหกสิบเซนนะครับซึ่งเหมาะกับการยึดติดแผ่นไวนิลเลยนะครับแผ่นไวนิลเนี่ยก็จะยึดติดระหว่างแปกับแปนะครับแล้วก็ด้านบนสุดที่เป็นสีขาวนั่นก็คือแผ่นไวนิลนี่เองนะครับเราจะใช้แผ่นไวนิลท้องเรียบนะครับเจ้าแผ่นไวนิลเนี่ยหน้าตัดเขาจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับก็จะเป็นแผ่นละยี่สิบห้าเซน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 มาต่อๆกันโดยลักษณะก็คือจะเป็นจอยเป็นคลิกล็อกแบบนี้อันนี้คือลิ้นนะครับเราจะยิงน็อตลงไปที่ลิ้นแล้วเราก็จะตีตัวประกบนะครับก็คือตัวเมียอันนี้ตัวผู้เนาะอ่ะยิงยิงน็อตที่ตัวผู้แล้วก็เอาตัวเมียมาประกบนะครับพอตัวเมียประกบเสร็จเนี่ยหัวน็อตจะถูกปิดทั้งหมดจะไม่เห็นหัวน็อตเลยหัวน็อตจะถูกซ่อนอยู่ด้านในตรงคลิกล็อกของเขานะครับดังนั้นถ้ามองไปด้านบนจะไม่เห็นหัวน็อตเลยนะครับจะดีกว่าเมทัลชีทเมทัลชีทเนี่ยโชว์หัวน็อตเมื่อโชว์หัวน็อตแล้วเนี่ยเมื่อ O-ring มันปิ้นหรือ O-ring มันเสื่อมโดนแดดโดนฝนทุกวันใช้ไปสักสี่ห้าปีเสื่อมก็ต้องเปลี่ยน O-ring ใหม่แต่อันเนี้ยอยู่ได้นานไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องซ่อมแซมไม่ต้องแก้ไขอะไรอยู่ไปนานๆเลยอันนี้คือข้อดีของแผ่นไวนิลแต่ไม่ใช่ว่าจะดีอย่างเดียวราคาเขาก็สูงด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คือเอาง่ายๆยี่สิบห้าเซนยาวหนึ่งเมตรนะครับปัจจุบันขายอยู่ที่สองร้อยบาทต่อหนึ่งเมตรดังนั้นเนี่ยยี่สิบห้าเซนยาวสองเมตรก็อยู่ที่ห้าร้อยบาทยี่สิบห้าเซนยาวสามเมตรก็อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทโดยประมาณต่อหนึ่งแผ่นดังนั้นเนี่ยทุกๆยี่สิบห้าเซนยี่สิบห้าเซนยี่สิบห้าเซนนะครับก็จะอยู่ที่เมตรละสองร้อย สองร้อย สองร้อยนะครับอย่างนี้เมตรห้าสิบคุณก็เอาสองร้อยไปคูณอ่ะสองร้อยไปคูณกับ หนึ่งจุดห้า นะครับก็จะได้ราคาที่ออกมาเนาะ อ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมนะ ดังนั้นนะครับราคาแผ่นไวนิลจะสูงกว่าเมทัลชีทราคาเมทัลชีทจะอยู่ที่หน้าตัดอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เซนนะครับ ส่วนมากจะใช้ลอน เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดสิบหก เซนเนี่ยทุกๆ เจ็ดสิบหก เซน โดยที่ยาว หนึ่ง เมตร ถ้าเป็นเมทัลชีทฉนวน พี ยู โฟมนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทอ่ะราคาอาจจะสูงกว่านิดนึงนะ แต่หน้าตัดเขาใหญ่กว่ากันประมาณ สาม เท่าตัว เห็นไหมเจ็ดสิบหก เซนกับ ยี่สิบห้า เซนต่างกัน ดังนั้นราคาต่างกันแน่นอนนะครับเมทัลชีทจะถูกกว่าเนาะ ดังนั้นราคาแผ่นก็มีตัวแปรต่อราคาการต่อเติมบ้านด้วยนะครับ ราคาวัสดุเนาะ ทีนี้การการการความร้อนอ่ะเรื่องสุดท้ายการความร้อน การความร้อนเมื่อกี้พูดถึงเมทัลชีทฉนวน พี ยู โฟมไปเนาะ พี ยู โฟมเนี่ยนะครับอุณหภูมิในการความการความร้อนเทียบกับไวนิลพอๆกัน แต่ถ้าเมทัลชีทไม่ใส่ฉนวนเลยนะครับไวนิลกันความร้อนได้มากกว่าหลายเท่าตัวเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ อะไรที่ยังไม่พูดอีก แขนค้ำแผงนี่เลย <laughs> แขนค้ำแผง แขนค้ำแผงจะเป็นแขนค้ำนะครับ ใช้เหล็กสามคูณนิ้วครึ่งสองเส้นข้างนอกแล้วก็นิ้วคูณนิ้วสองเส้นข้างในหนึ่งชุด ตรงนี้อีกชุดหนึ่งนี่ชุดที่สอง นะครับ แล้วก็ริมสุดนู้นก็ชุดที่สามจะมีทั้งหมดสามชุดนะครับ แล้วก็รางน้ำที่เราใช้สีขาวๆเลยด้านบน เป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับ นี่เลยนะ ต้องบอกว่าหน้างานนี้นะครับ เราเนี่ยทำเสร็จไปแล้วประมาณโอ้โห เกินหกเดือนแล้ว เกินหกเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวตากล้องมายืนภายนอกอีกรอบนึง เรามาดูว่าผลงานหกเดือนนะครับ มีอ่าเขาเรียกว่ามีสีด่างไหมเกิดปัญหาอะไรไหมคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมยังเรียบเนียนนะครับเสมือนหนึ่งกับตัวบ้านอยู่เลยเนาะอ่ะถ้าใครอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์มาได้เลย ไอ ดี ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับ หรือถ้าใครอ่ะอยาก renovate บ้าน เช่นบ้านเก่าๆเลยคุณผู้ชมนะครับ อย่างเนี้ยสร้างใหม่ทุบสร้างใหม่แต่ ฝั่งตรงข้ามคุณผู้ชมเป็นบ้านชั้นเดียวอ่าประมาณนี้นะครับ ถามว่ารื้อทุบทำใหม่รับไหมรับนะครับ อย่างบ้านตรงนี้นะครับ ในซอยเนี้ยก็มีอายุอานามหลายปีแล้วเนาะก็เราก็สามารถเข้าไป renovate ได้จะทุบสร้างใหม่หมดเลยก็ได้ หรือจะทุบบางส่วนต่อเติมเป็นบางส่วนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับลองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เรามีผลงานคลิปวิดีโอมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย วิดีโอนะครับ หรือต้องบอกว่ามากกว่า หนึ่งพัน หลังให้คุณผู้ชมได้ศึกษาหาข้อมูลเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ